ใครที่เคยเดินทางไปสหรัฐอเมริกาอาจจะเคยได้ไปเห็นเทพีเสรีภาพนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนที่เดินทางไปสหรัฐอเมริกาหลายคนใฝ่ฝันอยากจะเดินทางไปเห็น แต่พวกเราเคยรู้ไหมครับว่ารูปปั้นเทพีเสรีภาพเนี่ยเอาใบหน้าของใครมาเป็นแบบที่มาเป็นรูปปั้น ไม่ใช่ว่าคนปั้นคิดขึ้นมาเองนะครับ มีใบหน้าของบุคคลคนหนึ่ง มาเป็นแบบให้เขาปั้นเทพีเสรีภาพขึ้นมา โดยเฉพาะส่วนที่สำคัญที่สุดที่เผยแพร่ไปทั่วโลก คนที่ไม่เคยไปอเมริกาก็คงเคยเห็นในหนังบ้าง ในโปสเตอร์ ในหนังสือในอะไรมากมายครับ ใบหน้าของเทพีเสรีภาพที่สหรัฐอเมริกานั้น ประวัติความเป็นมาใช้ใบหน้าของใครเป็นแบบลองติดตามดูนะครับ ใบหน้าที่ใช้มาเป็นแบบในการปั้นเทพีเสรีภาพก็คือ ใบหน้าของอิซาเบลลาโบเยอร์ครับเธอเป็นใครครับ ชีวิตเธอเหมือนนิยายที่น่าตื่นเต้นมากครับ เธอเกิดที่ปารีสนะครับเป็นลูกสาวของเชฟทำขนมชาวแอฟริกันนะครับ และมีแม่เป็นชาวอังกฤษ เธอเป็นลูกครึ่งแอฟริกันและอังกฤษครับ อิซาเบลล่ามีความงามเป็นพิเศษครับ เมื่ออายุ 20 ปี แน่นอนที่สุดครับ เธอก็ต้องเข้าสู่พิธีมงคลสมรส แต่งงานกับไอแซคซิงเกอร์ ได้ยินได้ฟังนามสกุลซิงเกอร์คนไทยจะเรียกซิงเกอร์เนี่ยนะครับ คือนามสกุลของอะไรครับ นามสกุลของจักรซิงเกอร์ไงครับนะครับ แล้วก็สินค้าผลิตภัณฑ์ยี่ห้อซิงเกอร์จำนวนมาก คนไทยรู้จักดีเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่คู่ประเทศไทยมานาน เดี๋ยวนี้ก็ยังมีผลิตภัณฑ์นี้อยู่นะครับซิงเกอร์เนี่ยปรากฏว่าเธอแต่งงานกับไอแซคซิงเกอร์ผู้ผลิตจักรเย็บผ้าซึ่งมีอายุ 50 ปี แต่เธออายุ 20 ปีครับ ก็มาแต่งงานกัน แน่นอนที่สุดครับ แต่งงานกันได้ไม่นาน คุณซิงเกอร์นี่ก็เสียชีวิตครับ หลังจากสามีเสียชีวิตไปแล้ว อิซาเบลล่าก็กลายเป็นผู้หญิงที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศ จึงไม่น่าแปลกใจเลยนะครับที่เธอได้รับเลือกให้เป็นนางแบบของเทพีเสรีภาพ เนื่องจากเธอได้รวบรวมความฝันแบบอเมริกันเอาไว้ อิซาเบลล่าเป็นม่ายนะครับ เธอเดินทางไปทั่วโลก หลังจากนั้นเธอก็เลยมาแต่งงานกับนักไวโอลินชาวดัชชื่อวิกเตอร์ลอฟสเตดและกลายเป็นคุณหญิง ก็กลายเป็นบุคคลสำคัญในอเมริกาและยุโรป หลังจากนั้นไม่นานเธอก็ได้มาพบกับเฟรเดริก บาร์โทดี บุคคลผู้นี้เป็นใครครับ บุคคลผู้นี้ก็คือประติมากรชาวฝรั่งเศสครับ ในงานระดับโลก ปรากฏว่าประติมากรท่านนี้มิสเตอร์บาร์โทดีนี่ประทับใจในความงามและประวัติของเธอมาก จึงขอใช้ใบหน้าของเธอมาเป็นแบบอย่าง มาเป็นแบบของเทพีเสรีภาพ และรูปปั้นใบหน้าของอิซาเบลลาเทพีเสรีภาพนั้น ก็ปรากฏให้ผู้คนเห็นจนกระทั่งถึงปัจจุบัน แต่อิซาเบลลาไม่ได้หยุดยั้งชีวิตการแต่งงานไว้เพียงนักไวโอลินเท่านั้นครับ เธอมาแต่งงานครั้งที่สามและเสียชีวิตในปารีสเมื่อปี 2447 ขณะอายุ 62 ปี แต่อย่างที่ผมบอกครับ เธอเสียชีวิตไปแล้ว แต่ใบหน้าของเธอยังคงอยู่บนรูปปั้นอันโด่งดังในนิวยอร์ก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพ เสรีภาพ และความภาคภูมิใจของชาวอเมริกันครับ